โชว์รูมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเปิดใหม่ FELO and RAPID สวัสดีครับ พบกับผมบังฟอร์ดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโชว์รูม FELO RAPID สาขาพระราม ห้า กันครับ โชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่ที่วงเวียนพระราม ห้า อยู่บริเวณหัวมุมทางด้านซ้ายขาเข้าถนนบรมราชชนนีครับ ในส่วนของแบรนด์ RAPID นะครับ เราจะมีรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าให้ท่านได้เลือกถึง สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของ เอส อาร์ หนึ่งศูนย์แปด นะครับ และ เอส อาร์ ศูนย์เก้า นะครับ ที่จะเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับเจ้า เอส อาร์ หนึ่งศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้จะเป็นจักรยานยนต์ไฟฟ้าสไตล์วินเทจนะครับ ที่จะมีมอเตอร์อยู่ที่ สามพันห้าร้อย วัตต์ สามารถนะครับทำความเร็วได้ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ และในส่วนของแบตเตอรี่ของเจ้า เอส อาร์ หนึ่งศูนย์แปด นะครับ ให้ขนาดมาอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สี่สิบแปด แอมป์นะครับ สามารถวิ่งได้ไกลสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งครับ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการชาร์จอยู่ที่ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับ และต่อมาครับเจ้า เอส อาร์ ศูนย์เก้า นะครับ สกูตเตอร์ทรงโมเดิร์นนะครับสำหรับเจ้า เอส อาร์ ศูนย์เก้า คันนี้นะครับ ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สี่สิบแปด แอมป์นะครับ เหมือนกับเจ้าตัว เอส อาร์ หนึ่งศูนย์แปด เลยนะครับ สามารถวิ่งได้ไกลอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรเช่นกันนะครับสำหรับเจ้า เอส อาร์ ศูนย์เก้า คันนี้นะครับ จะให้มอเตอร์ขนาด สี่พัน วัตต์ ซึ่งทำความเร็วได้ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรเช่นกันนะครับ และทั้งสองคันนี้นะครับ จะมีระบบกระจายแรงเบรกแบบ combine นะครับ และยังมาพร้อมกับระบบสัญญาณการขโมยครับ และมาในส่วนของ Performance Motorbike นะครับ กับเจ้า FELO เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์เจ็ด ครับ สำหรับเจ้า เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รูปทรงแบบ สปอร์ต naked สมรรถนะสูงครับ ขุมกำลังของเจ้า เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับ ให้กำลังวัตต์อยู่ที่ หกพัน วัตต์ ความเร็วสูงสุดได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมงครับ และสำหรับขนาดความจุของแบตเตอรี่ของเจ้า เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์เจ็ด คันนี้นะครับ ให้ขนาดความจุอยู่ที่ เก้าสิบหก โวลต์ ห้าสิบแปด แอมป์นะครับ วิ่งได้ไกลสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งครับ ไว้วางใจได้เลยกับ warranty ของทั้ง FELO และ RAPID ครับ RAPID นะครับ รับประกันแบตเตอรี่นานถึง สาม ปี และมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ รับประกันนานถึง ห้า ปีครับ และสำหรับเจ้า FELO นะครับรับประกันแบตเตอรี่และมอเตอร์ไฟฟ้านานสูงสุด ห้า ปีครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจทดลองขับและมาชมรถตัวจริงนะครับสามารถมาได้เลยที่นี่ครับโชว์รูม Future Tech EV นะครับสาขาพระราม ห้า ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับโชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่ที่วงเวียนพระราม ห้า ฝั่งขาเข้าถนนบรมราชชนนีนะครับหรือสามารถติดต่อผมได้นะครับบังฟอร์ด ศูนย์ หก สอง เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ ครับ